สวัสดีครับมื้อนี้ ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีทำน้ำหมัก สูตรคู่ชะเอมนะครับ น้ำหมักมหัศจรรย์สูตรคู่ชะเอม อ่าขั้นตอนแรกก็คือ อี เอ็ม คิว ซี ลงก่อนอืม อี เอ็ม คิว ซี ลง อ่าเทลง อี เอ็ม คิว ซี แล้วก็ตามด้วย เนเจอร์แช่เนเจอร์แช่เทลงเลยเขย่าเขย่าเทลงเลย เออเทเราจังค้นเอาอีกทีหลังก็ได้เออ แล้วก็ตามไป ตามด้วยเกลือ เออ เกลือห้าโลนะครับ สูตรนี้นะครับ สูตรขยาย <coughs> สูตรนี้สูตรแรงตามด้วย ปุ๋ยสูตรสิบห้าสูตรเสมอครับ อันนี้ สูตรเสมอสูตรสิบห้า อ่าสูตรขยายครับขยายลำต้นครับ อืม ว่าสิหน้าเขาหรือว่าสวนยางครับตัวนี้ ตามด้วยกากน้ำตาลห้าโลเพื่อนครับ กากน้ำตาลห้ากิโล อ่านี่ครับ ตาลห้าโล นี่สูตรผสมทั้งเบิดนี่ก็คือ อี เอ็ม หนึ่งแกลลอนแล้วก็ เนเจอร์แช่หนึ่งกิโล กากน้ำตาลห้ากิโลปุ๋ยสูตรเสมอสูตรสิบห้า ห้ากิโล เกลืออีกห้าครับสูตรนี่คือสูตรขยายลำต้นครับที่ผมเคยเห็นมาที่ว่าได้ผล เกินคาดครับตัวนี้อ่าให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งถ้าว่า พอสิเอาไปเฮ็ดได้ก็ เอาไปเฮ็ดลองเบิ่งครับตัวนี้ ผมใส่มาแล้วก็คือว่ามันได้ผล ยังได้บอกต่อพ่อแม่พี่น้อง ให้ได้ไปเฮ็ดได้ทำนำกันครับ มีผลประโยชน์ร่วมกันครับไอ้ตัวนี้ครับ หรือว่า ถ้าเฮ็ดบ่เป็นหรือว่าเฮ็ดหยังกับเปิดเบิ่งคลิปแล้วก็หรือว่าโทรมาถามผมก็ได้ครับ อ่า ที่ว่าผมลงคลิปไปแล้วก็หลายคลิปอยู่ครับแต่ว่าตัวนี้มันเป็นสูตรขยายผมจะบ่ทันลงจักเที่ยผมทดสอบแล้วคือ มันได้ผล นะขอให้พี่น้องได้พิจารณาเบิ่งถ้าว่าเอาไปเฮ็ดลองเบิ่งครับ ว่าอุปกรณ์ทุกอย่างนี่สั่งได้ Lazada นะครับเด้อ เขาสิมีแพ็คคู่หรือว่าไปในเพจของอาจารย์ <coughs> เจเอ็มบุญเสนาก็ได้ครับเพิ่นขายเป็นอยู่ซุปเปอร์เอ็มของเราเราขายอยู่ อ่าเราส่งฮอดบ้านเก็บเงินปลายทางอย่างดีครับ นะพ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ สำหรับการ สาธิตก็เอาไว้เพียงส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ